ครับกับสวัสดีครับ นี้ก็มาดูเหรียญกันอีกนะครับ อันนี้จะเป็นเหรียญหลวงพ่อแดงวัดเขาบันไดอิฐ นะครับ กำลังบดสายฝนนะครับ เป็นเนื้อทองแดงนะครับ ย้อนยุคนะครับ เหรียญหลวงพ่อแดงวัดเขาบันไดอิฐนะครับ เหรียญหลวงพ่อแดงเกือบทุกรุ่นนะครับหูนี่ฮะ หูนี่จะไม่ใหญ่นะครับกลมเหมือนโดนัทนะครับ นะเกือบทุกรุ่นเลยครับ ใบหน้านี้เลยนะครับคมชัดนะฮะ อันนี้มันจะตื้นกว่ารุ่นแรกนะครับ หน้าคมชัด ตัวหนังสือจะชัดนะฮะ ครับ สือจะชัดหน่อย นะครับ นะฮะ ดวงตากลมนะฮะ มีสันจมูกนะครับ ในข้างหลังข้างเหรียญนะครับ ถ้าดูข้างหลังเหรียญนะครับ นะเป็นยัน ตัวเดียวกันหมดนะครับ รูจะปิ้นเล็กๆนะครับขอบเหรียญก็จะมีปิ้นนะครับ เห็นไหมครับ ตรงพื้นเหรียญนี่จะเป็นเหมือนสายฝนนะครับเดี๋ยวผมมาให้ดูนะครับ ถ้าพื้นเหรียญจริงนี่ จะวิ่งเฉียงลงมานี่มั่งเฉียง ขวางมั่งนะครับเป็นเสี้ยนนะครับเป็นรอยเสี้ยน และที่สำคัญนะครับ ตรงนี้จุดนี้นะ มีจุดเนื้อเกินออกมานะครับ ตรงนี้นะครับ ขอบเหรียญจะปิ้นนะครับ อักขระคม นะครับ รูจะไม่ใหญ่นะครับ เห็นไหมฮะ พื้นเหรียญจะมีเสี้ยนวิ่ง ครับ วิ่งขวางกับวิ่งตรงมานี่นะครับ ก็ถ้า ท่านใดสนใจ ก็ติดต่อมาได้ครับเปิดให้เช่าบูชานะครับ ครับพ่อแดงวัดเขาบันไดอิฐนะครับ นะ อันนี้ด้านหน้านะครับเส้นคอเห็นไหมนี่ขนาดย้อนยุคมันพิมพ์ตื้นกว่านะครับ ช่วงคอนะครับจะมีลูกกระเดือกเห็นไหมฮะ นี่ จะมี3เส้นนะครับ ตรงกลางเส้นหนึ่งถ้ามองเห็น บางรุ่นจะไม่เห็นนะ ถ้าของแท้จะไม่มี ไอ้ของปลอมนะครับ ของปลอมจะไม่มีเส้นที่3นะครับ ครับ นะหัวเหรียญจะเป็นอย่างนี้ครับนะ จะมีเกินขึ้นมาเห็นไหม นี่ เนื้อเกินขึ้นมาเห็นไหมฮะนี่ตรงนี้นะฮะ สองข้าง แล้ว หูเหรียญจะเป็นรูปเหมือนโดนัทนะครับเหมือนซ้อนกันนะ ก็ท่านใดสนใจก็ เปิดให้เช่าบูชาราคาเบาๆนะครับติดต่อมาได้ครับ